สังเกตด้วยนะครับว่าเมื่อคืนนี้มีกิ่งไม้หักลงมาหนึ่งกิ่งเบอร์เริ่มเลย ถ้าหล่นมาเมื่อวานนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลย นะทุกทีแต่มันหล่นเมื่อคืนนี้นะหักลงมาใหม่ๆเลย ระวังด้วยนะครับ ช่วงที่มันมีลมมีอะไรมาก็ช่วยระวังตัวเองด้วยนะครับเพราะกิ่งใหญ่ หน่อย อุบัติเหตุป้องกันได้นะครับ ถ้าเราช่วยกันระวังนิดหนึ่ง ครับ คู่แรกวันนี้นะครับที่จะลงทำนะครับก็มาคอยชมกันนะครับส่วนทางด้านแสงเสียงนะครับทางด้านแสงเสียงก็คงจะเป็นทางด้านไพศาลเอฟเฟกต์นะครับก็มี พลุนะครับจุดอีกหนึ่งชุดหรือยังไงนี่แหละครับก็คอยชมกัน เริ่มต้นตั้งแต่พระอุโบสถหรือยังไงนะครับน่าจะใช่เนาะนะครับจะเริ่ม พระคุณเจ้านั้นจะได้เดินรับบิณฑบาตจากท่านพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมตักบาตรเทโวโรหณะในวัน ครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ เทศบาลตำบลบ้านโค้งนะครับก็มีท่านนายกไพบูลย์ ผีผู้ดีนะครับท่านก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับในนามคณะกรรมการ จัดการแข่งขันนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนะครับ ท่านก็ไม่ได้มาเปล่านะครับท่านก็ได้บริจาคร่วมกับพวกเราด้วยนะครับ 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ท่านก็ มาร่วมนะครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอีกสักครู่หนึ่งครับก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 10 นาฬิกาเศษๆนะครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงนะครับหรือ 10 โมงกว่าๆเราก็จะได้ร่วม มาชมฟุตบอลกันต่อนะครับคู่แรกระหว่างเพื่อนสนิทกับทางด้านนภัส นภัสอยู่ในชุดสีดำกางเกงดำ ส่วนทางด้านเพื่อนสนิทนั้นอยู่ในชุด สีฟ้าอ่อนกับคลิปแดงนะครับกางเกงดำ ทางด้านนภัสนั้นจะกินแดนทางด้านทิศตะวันออก ยกแดนไปทางทิศตะวันตกก็คอยชมกันนะครับยังไงแล้วตอนนี้ผมจะเป็นยิงไกลทันทีนี้แล้ว โอ้รักษาประตูนั้นยังไม่หลงทางนะครับทางด้านเพื่อนสนิท กลับมาทางด้านผู้เล่นทางด้าน
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงโปรดมวลมนุษย์ ยังมนุษย์โลกแม้แต่พญานาค ที่ประดิษฐานอยู่ใต้ลำน้ำโขง บางครั้งบางทีในเขตอำเภอของ จังหวัดนครพนมจังหวัดหนองคายหรือจังหวัดเลย ที่วันเพ็ญใกล้ออกพรรษาหรือปีนี้ ผู้มีบุญวาสนาเท่านั้นที่จะเห็นดวงไฟ จากพญานาคพ่นออกจากใต้ลำน้ำโขงขึ้นสู่ผิวน้ำ โปรดให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เห็นและ ถวายเป็นพุทธบูชาให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มาจากท่านเลย นั้น ก็เป็นนี้ทางที่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลก็อย่าลืมถอดรองเท้ากันนะ ว่าหนูหนูน้องๆหยุดเล่น iPad ก่อนนะหนุ่มๆสาวๆนะ เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะ ขอเตือนไปยังน้องๆหนูๆแล้วนะ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับอย่าลืมถอดหมวกถอดรองเท้าเอาละช่วงนี้แดดออกแล้วนิดนิดหนึ่ง ใครที่อยู่ในร่มก็ มีต้นไม้มีอะไรเป็นแถวอยู่ก็ได้เปรียบนิดหนึ่งใครที่อยู่กลางแดดทางด้านโน้น
ปั่นถึงไหนแล้วนะครับมาดูฟุตบอลกันต่อ
นิดหนึ่ง
ทางด้านนภัสได้ลูกทางผู้เล่นหมายเลข14แล้วก็ขวางลูกทางด้านผู้เล่นหมายเลข9นะครับยังไม่ส่งรายชื่อมาทางด้านนภัสไม่เป็นไรก็ว่ากันไปเรื่อยๆก่อนแต่ก็ยัง
นะครับพร้อม
0-0อยู่ท่านโอใบเก่าใช้ได้หรือเปล่าอาจจะได้ก็ว่ากันไปก็ว่าวันนี้มีผู้เล่นเปลี่ยนแปลง
นะครับ บางท่านก็มีเลยมีแต่แค่ นะครับมียารักษาโรคนะแล้วแต่แรงบุญแรงปรารถนาของบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้นที่จะตักบาตรเทโวโรหะในวันนี้ นะครับอย่าลืมนะหนูน้องๆที่ พระคุณเจ้านั้นได้ พระบริษัทมาถึงแล้วนะครับก็อย่าลืมถอดหมวกถอดรองเท้าเดี๋ยวจะรอนานแล้วเพลินแล้วใส่ แล้วก็เกิดความตกใจตกอยู่นะก็จะเป็นบาปกับพวกเรานะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ส่งข่าวไปถึงพี่น้องทุกท่านที่เข้าจากหน้ากระดานเรียนอยู่ ทางด้านทิศตะวันตกของท่านนะครับของหลวงพ่อ นะก็อย่าลืมถอดหมวกถอดรองเท้าก็มีคณะกรรมการนั้นคอยแนะนำนะครับให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนั้นได้ ตักบาตรเทโวโรหะหรือฉันได้เย็นแล้วนะครับก็กล่าวไปถึงคุณแม่ นะครับ ปัจจัยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็จะ ลูก เจ้าช่วยที่จะคอยแนะนำบรรดาญาติโยมสาธุชนหนูๆน้องๆอยู่นะครับขณะนี้ก็เกือบจะครึ่งนะครับใกล้จะ 50% แล้วนะครับ แล้วก็อีกนิดหนึ่งเมื่อพระคุณเจ้า ได้เดินให้ พี่น้องสาธุชนได้ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใกล้จะ 50% เต็มทีแล้วนะครับใจ พี่น้องผมได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ว่าให้ถอดหมวกถอดรองเท้าด้วย นะครับหนูหนูตัวเล็กๆนะครับที่ พ่อแม่กำลังอุ้มอยู่ที่ใส่รองเท้ามาให้นะครับเพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ นะครับก็อนุโลมให้นะครับก็ไม่ใช่ว่า กฎระเบียบหรือกติกาก็ต้องเคร่งครัดตลอดไปนะครับก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะ เสร็จเรียบร้อยนะครับทางด้าน หน้าสนามกีฬาของโรงเรียนวัดจำปาซึ่งวันนี้ นะครับท่านนายอำเภออู่ทองก็จะมาทำการเปิดสนามกีฬา จำปาจังหวัดวิไลศรีบุญเพ็งนะครับร่วมผู้ใหญ่บ้านร่วมกัน จัด งานนี้ขึ้นมาที่
ของคุณวิเชียร มาให้ทุกวันเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยพรุ่งนี้ก็เอาไปให้ที่บ้านนะครับ <laughs> เอามาดูฟุตบอลกันต่อ แล้วก็นั้นนภัสนำมาแล้วนะครับ1-0ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับยังเหนื่อยอยู่นะครับคู่นี้
นะครับ เลือกไปไม่ทันอาบี้ อาบี้ส่งลูกมา ของเพื่อนนะครับพิจิตรบอกครับปล่อย วางบอลไปทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่งนำลูกลงพื้นไม่ได้ นะครับ ยังไม่หลุดเพียงปาด้าเคนท่าไม่ดีมีแต่ละ
เทศบาลตำบลบ้านโคกต้องกล่าวอยู่นะครับพรุ่งนี้ ช่วยกันที่ให้ผู้ใหญ่ตู่ไปด้วยและผู้ที่มา ตามวันเวลาแต่ละหมู่นะครับที่แต่ละครั้ง ทุกๆเดือนนะครับ ทางสถานที่นะครับก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้นะครับทางเทศบาล
ไม่พอเลยเหนื่อยทำไม่ได้ เฉียงเนี้ยไม่ได้เลย แต่เมื่อกี้